นี่คือการจับคู่ผสมนะครับ ระหว่างภูพานสามกับภูพานสอง ถ้า เขาสามารถผสมพันธุ์ได้แล้ว ตัวผู้เขาจะกระทืบเท้านะครับ กระทืบกรง ไอ้เจ้าหนุ่มรอได้แล้ว สาวชอบ สาวชอบ สาวภูพานสองชอบ หนุ่มภูพานทำ ภูพานสามทำสำเร็จแล้วนะ เขาจะกระทืบเท้า การจับกระต่ายผสมนี่ ต้องดูอากาศนะครับ ถ้าอากาศดีๆก็สามารถจับผสมได้เลย เวลาไหนก็ได้ครับ จับตัวเมียมาหาตัวผู้ ถ้าอากาศดีๆก็ จับใส่ได้เลยครับ กระต่ายเขาจะผสมไวครับ อันนี้สาว โดนไปแล้วนะครับ สาวโดนไปแล้ว นะครับ ตัวผู้เคลิ้มเลย นะครับ ตัวผู้ทำสำเร็จไปแล้ว